มาครับนะครับเคสรถไถคูโบต้า L47 นะเพื่อนนะก็ได้ตัดท่อนนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เคสนี้นะครับก็ มีน้ำมันซึมมาบริเวณห้องคลัตช์นะครับ ซึ่ง ผมเองก็แยกไม่ออกนะครับ มันแยกยากเนาะนะครับไม่ว่าจะเป็นตรง ซีลเดือยหมูนะครับนี่ครับที่ไหลลงมานะครับ เพราะว่าซีลก็เปลี่ยนไปแล้วรอบหนึ่งนะครับมันก็อาจจะไม่อยู่ก็เป็นไปได้นะครับสองก็มาจากไอ้ตัวเนี้ยครับซีลตรงนี้นะครับ1จุดนะซีลตรงลูกปืนคลัตช์เนี่ยครับซีลปลายเกียร์นะครับ3นะครับนี่ซีลเพลาขับเคลื่อน นะครับมาจากซีลเพลาขับเคลื่อนเนาะนี่ครับก็ซีลเพลาขับเคลื่อนจะมีบูชตัวนี้ปลอกรองซีลด้วยนะครับ4นะครับมาจากหลังเครื่องนะครับนี่ก็คือหลังเครื่องยนต์นะตรงไฟวีตรงนี้ นะครับเคสนี้ผมก็ ทำการรื้อนะครับแล้วก็ จะเปลี่ยนแผ่นคลัตช์นะครับคือสาเหตุก็คือแผ่นคลัตช์ไม่ได้หมดนะครับแผ่นคลัตช์ไม่ได้มีปัญหาเลยนะครับแต่เนื่องจากน้ำมันนะครับที่มันไหลลงมานะครับมันส่งผลทำให้แผ่นคลัตช์เสียหายด้วยนะครับอาการแผ่นคลัตช์จะเป็นอย่างนี้ เนี่ยครับ นี่ครับการแผ่นคลัตช์ก็คือมันจะ ลื่นนะครับเห็นไหมครับ แผ่นคลัตช์ยังเหลือเยอะเลยนะครับยังเหลือเต็มนะครับแต่มันลื่นนะ นี่ครับมันส่งผลทำให้รถเนี่ยจะไม่มีกำลังแต่ณตอนที่ตัดเนี้ยก็คือรถยังใช้งานได้ปกตินะครับแต่ดูลักษณะใกล้เคียงแล้วถ้าปล่อยไว้นานๆลื่นแน่นอนนะครับเคสนี้ก็เลยทำการเปลี่ยนแผ่นคลัตช์ใหม่นะครับนี่ทีนี้ก็ถามว่าเปลี่ยนแผ่นคลัตช์ใหม่แล้วนะครับจานกดนะครับจานกดก็ผมใช้ตัวเดิมนะผมไม่ได้เปลี่ยนจานกดด้วยนะครับแต่ผมก็จะใช้หลักการในการขัดนะครับน้ำมันนะเพราะว่า มันขึ้นสนิมด้วยนะครับผมก็เลยทำการขัดโดยการใช้น้ำมันนะครับก็ใช้น้ำมันธรรมดาเราเนี่ยครับใช้น้ำมันของตัวดีเซลรถนี่แหละครับใช้ถ้าจะเป็นไปได้นะครับแนะนำให้เราแช่นะครับแช่ไว้คืนหนึ่งเลยก็ได้นะครับแล้วก็มาฉีดนะครับหรือเพื่อนๆอาจจะมีน้ำยาพิเศษ ที่สามารถใช้แล้วมันคลายตัวได้ดีก็ได้เหมือนกันนะครับเนาะนี่ผมก็จะใช้เป็นตัวจานกดเก่านะครับแล้วก็ตัวลูกปืน กดคลัตช์ตัวเก่านะครับผมจะแกะออกมาแล้วผมป้ายจระบีเข้าไปแล้วนะครับแน่นเอียดเลยนะครับนี่ครับ ทีนี้ถามว่าผมเปลี่ยนตรงนี้นะครับ มันจบไหมผมก็ใช้คำว่าไม่แน่ใจว่ามันจะจบหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันมี ตัวซีลเดือยหมูด้วยนะครับที่อาจจะยังรั่วซีลหลังเครื่องด้วยนะครับแต่เรา ฟันธงนะครับหรือสันนิษฐานนะครับจากตัวนี้นะครับเนื่องจากผมดึงตัวนี้แล้วครับแล้วปลอกตัวนี้นะครับมันหลุดออกมาด้วยนะครับเนาะนะครับก็เลยจะทำการเปลี่ยนซีลตัวนี้แต่ก็ได้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะตรงนี้จบแล้วนะครับเหลือแต่ว่าชนท่อนนะครับแล้วก็ จะตัดซีลตัวเดือยหมูอีกรอบหนึ่งนะครับก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไร นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะเทสนะครับโดยรู้จริงๆเลยนะครับว่าตัวไหนรั่วจริงๆนะครับให้เรา เช็คนะครับระดับน้ำมันเครื่องนะถ้าเราสงสัยน้ำมันเครื่องให้เช็คน้ำมันเครื่องทุกวัน นะครับถ้าเราสงสัยน้ำมันเกียร์นะครับก็ให้เราเช็คน้ำมันเกียร์ทุกวันนะครับถ้าเราสงสัยคานหน้านะครับก็ให้เราเช็คคานหน้าทุกวันนะครับแล้วมาเปรียบเทียบนะครับว่าตัวไหนนะครับมันลดหรือมันหายไปนะครับถ้าตัวไหนมันลดหรือหายไปก็ให้สันนิษฐานเลยนะครับว่ามันเป็นจุดนั้นนะครับในการที่จะทำการแก้ไขนะครับปรับปรุงเนาะ นะครับคลิปนี้ก็ หลักๆก็จะเปลี่ยนแค่แผ่นคลัตช์นะครับแล้วก็ซีล นะครับแล้วก็จานกดใช้เดิมนะครับหมดเท่าไหร่นะจานยุเท่าไหร่
3,700
หมดไป 3,700นะครับก็แผ่นคลัตช์ 2,000
เบิกศูนย์
เบิกศูนย์ 2,000 กว่าเนาะ 2,000 เท่าไหร่
2,600
2,600เนาะ แล้วก็ซีลกระจุกกระจิกนะเล็กน้อยก็ประมาณนี้นะครับเนาะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับสวัสดีครับผม